มาต่อกันครับนะครับมาดูอีกหนึ่งกรณีบ้างนะครับ ทีนี้ปริมาณสารสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับความเข้มข้นนั่นเองนะครับนะครับ เห็นสมการเคมีครับ ชัวร์ครับทำไง ดุลไว้เลย <laughs> ข้อนี้เราดุลไว้แล้วครับ เรารู้แล้วเนาะนะครับทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ โจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับดูสมการเรียบร้อยนะครับ ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ โจทย์กำหนด KI มาครับ ข้อนี้นะครับ KI 0.5 ครับ ปริมาตร 4 ml ตัวนี้นะครับ โจทย์กำหนดมานะครับ 0.5 โมลาร์ครับ อยู่ใน 4 ml ครับผมนะครับ แล้วก็โจทย์กำหนดเลดไอโอไดด์ครับ PbNO3 ห้อย2มา 1 ml ครับ ตัวนี้นะครับ 1 ml แต่ว่าไม่มีโมลาร์ครับ แสดงว่าเขาต้องการแน่ๆครับไม่ให้มา ให้โมลาร์ไว้นะครับเขียนไหมครับ โจทย์บอกว่า ทำยาพอดีกันแสดงว่าหา 2 ตัวนี้ก่อนเขียนไหมครับ ความเข้มข้นของสารละลายเห็นไหมครับถามจริงๆด้วยนะครับ ก็แสดงว่าเห็นไหมโจทย์ให้ตัวนี้มาครบ แต่ตัวนี้ให้มาไม่ครบไหมครับ ให้มาไม่ครบไหมครับ แสดงว่าเขาต้องการไม่ให้หาจริงด้วยนะครับ แล้วก็ข้อ 2 คือหา เลดไอโอไดด์ตัวนี้ครับเกิดขึ้นเท่าไหร่หาข้อ 1 ก่อนครับ หาข้อ 1 ก่อนหาอย่างไรครับ คิดโมลขั้นแรกดูสมการเสร็จเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดเสร็จหาโมลครับนะโมลของใครครับ หาโมลของ KI ตัวนี้ก่อนเพราะเขาให้มาครบนะครับ ให้เป็นโมล่าการให้เป็นโมล่าหาโมลก็คือ n เท่ากับ mv ส่วนพันครับโอเคปะmv ส่วนพันครับ m คือ 0.5 ครับใช่ไหมคูณกับ v คือ 4 ครับหา 1,000 ครับนะครับ ได้โมลแล้วครับนะครับ ได้โมล 0.002 โมลครับ คิดไปแล้ว นะครับ คิดไปแล้วครับ 0.002 โมลเห็นไหมตรงนี้เป็นเงา <laughs> มันเป็นเงาขาครับ ขาตั้งกล้องอ่ะเห็นไหมนะครับ แล้วไฟมันสะท้อนลงมา เห็นอยู่เนาะนะครับ 0.02 โมลครับ KI ทีนี้ทำไงต่อ เราจะหาของตัวนี้ว่ามีกี่โมล่าเห็นไหมครับ เราต้องเทียบสมการครับนะครับ เทียบสมการว่ามันเกิดขึ้นกี่โมล โอเคปะ จากสมการครับ จากปฏิกิริยาครับเห็นไหมครับ จากปฏิกิริยาครับนะครับนะจากปฏิกิริยานะครับ KI ครับ2 โมลใช่ไหมครับ เกิดปฏิกิริยาพอดีปฏิกิริยาพอดีครับ กับเลดครับนะครับ PbNO3 ห้อย2เนี่ยกี่โมลครับ 1 โมลเนี่ยฮะตามโจทย์เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเรามี KI เท่าไหร่ครับ ที่คำนวณได้เมื่อกี้KI คือ 0.002 โมลเองครับ งั้นก็จะมี PbNO3 ห้อย2หรือเลดในเลดไนเตรตเนี่ยนะครับ ก็คือ 0. เท่าไหร่ครับ 002 คูณ 1 หาร 2 ซึ่งก็มีเท่าไหร่ครับ เท่ากับ งั้นมีเลดไนเตรตนะครับ 0.001 โมลครับ เห็นไหมครับ 0.001 โมลนะครับ 0.001 โมล เห็นไหมได้จากการเทียบสมการนะครับคิดเทียบเป็นโมล่าครับทีนี้พอเขาต้องการตัวนี้เป็นโมล่าใช่ไหม การคิดเทียบเป็นโมล่าจากสูตรโมลก็คือนะครับ อะไรครับ n เท่ากับ mv ส่วนพันครับสูตรนี้แหละนะครับนี่ เห็นไหมแต่เป็นของตัวนี้เราจะหาของตัวนี้ เห็นปะนะครับแทนค่าเข้าไปเลยครับ n คืออะไรครับn ก็คือ 0.001 ที่ได้เมื่อกี้ เห็นไหมครับเท่ากับ m คือเราต้องการอยากทราบนะครับ v คืออะไรครับปริมาตรที่โจทย์กำหนดมาแต่แรกครับนี่1 ml นะครับ1นะครับเห็นไหมครับหารด้วยเท่าไหร่ครับ 1,000 นะครับ 1,000 ตามสูตรย้ายขึ้นมาเลยนะครับย้าย 1,000 ขึ้นมาได้เลยครับจะได้ m เท่ากับ 0.001 คูณ 1,000 ใช่ไหมย้าย 1 ไปหารก็เท่าเดิมนะครับหาร 1เราจะได้โมล่านะครับของเลดไนเตรตนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับตึ๊ดๆคูณกัน1โมล่าครับ1โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรโอ้คิดแทบแย่เลขตั้งเยอะเหลือ1โมล่านะครับ1โมลนะครับได้คำตอบแล้วครับสำหรับข้อ1นะครับ สำหรับข้อ1ข้อ1หมายเขาต้องการตัวนี้ใช่ไหมครับความเข้มข้น นั่นเองนะครับ ทีนี้ดูข้อ2ต่อครับดูข้อ2นะครับข้อ2ต่อนะครับ หากระดาษก่อนนะ กระดาษขาวไปไหนหมดนะครับมีแต่กระดาษสี ใช่แล้ว ทีนี้มาต่อครับมาต่อข้อ2นะครับ ข้อ2นะครับนี่ข้อ2นะครับนี่ข้อนี้ ข้อ2ครับมวลของเลดไอโอไดด์ที่เกิดขึ้นขออนุญาตเขียนสมการใหม่อีกครั้งนะครับ จะได้เทียบสมการเพราะมันเทียบสมการนะครับดุลด้วยนะครับขอเขียนสมการใหม่อีกรอบนะครับ เขียนปะ สมการที่ดุลแล้วนะครับเรียบร้อย ทีนี้ นะครับข้อ2คือโจทย์ต้องการตัวนี้ครับเป็นกรัมนี่โจทย์ต้องการตัวนี้เป็นกรัมเห็นไหมครับเราจะหาจากใครระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ เห็นไหมครับเราจะหาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ครบนะครับมันเป็นการ เหมือนโจทย์เขาบอกมาแล้วว่าคุณต้องหาจากตัวนี้นะซึ่งตัวนี้เราไม่ครบครับ นะครับเราไม่ครบนิสัยไม่ดีนะครับ <laughs> นะใช่ไหม เราไม่หาครับเราไม่หาจากตัวนี้เราจะหาจาก 2KI ครับเพราะว่าโจทย์กำหนดตัวนี้มาให้ครบนะครับโจทย์บังคับมานะครับว่าให้มันครบ นั่นเองนะครับ เมื่อโจทย์บังคับมาให้ครบ นะครับก็จำเป็นต้องครบอะครับเพราะแม่บังคับอะเนาะใช่ไหมนะครับเฮ้ยทำไมมันเป็นแนวตั้งอะ กลับเอานะโอเคไหมนักเรียนเดี๋ยวครูกลับกล้องให้นะครับแต่ตอนนี้มันเป็นแนวตั้งไปละเพราะถ้าเกิดกลับอีกรอบเนี่ยมันก็จะหมุนอีกรอบหนึ่งก็จะเวียนหัวอีกอ่ะเอาตามแนวนี้ไปก่อนนะครับเป็นแนวตั้งนะครับเดี๋ยวครูกลับกล้องให้มันกลับได้นะครับอ่ะต่อครับ เดี๋ยวงงนะโอเคไหมอ่ะแบบนี้นะครับทำไงต่อนะครับก็คือ PbI2 เนี่ยมันจะเกิดจาก 2KI ตัวนี้มาหา โอเคไหมครับซึ่งเราคำนวณไว้แล้วนะครับว่าตัวเนี้ยโจทย์กำหนดมานะครับใช่ไหมว่า 0.5 โมลาร์ 4 ml ก็คือ KI เนี่ยเราคำนวณไว้แล้วครับเมื่อกี้คือ 0.002 โมล ใช่ไหมครับโอเคไหม 0.002 โมลครับเราคิดโมลไว้แล้ว เราแปลงมาเป็นตัวนี้ครับทีนี้แปลงมาจากสมการครับเหมือนเดิมนะครับจากปฏิกิริยาครับ KI 2 โมลครับนี่นะตามปฏิกิริยานะครับเกิดโอเคไหมครับ นะครับเลดไอโอไดด์ครับ1โมลนะครับไม่มีตัวเลขคือมีนะครับเห็นไหมครับเรามี KI อยู่แค่มีนะครับ KI นะครับจากที่โจทย์กำหนดมาเมื่อกี้ที่เราหาได้จากข้อเมื่อสักครู่ 0.002 โมลนะครับงั้นจะเกิด ตัวนี้เลดไอโอไดด์ก็คือ 0.002 คูณ1หาร 2 งั้นแสดงว่าเกิดเลดไอโอไดด์นะครับเข้าไปเลยครับ 0.001 โมล กดเครื่องคิดเลขไว้แล้ว โอเคไหมครับโจทย์ต้องการเป็นกรัมใช่ไหมโจทย์ต้องการตัวนี้เป็นกรัมอ่ะแล้วก็เข้าสูตรเลยครับ n เท่ากับ G ส่วน MW แทนค่าได้เลยครับโมลนะครับก็คือ 0.0001 นะครับกรัมนะครับของตัวนี้นะครับเลดไอโอไดด์หามวลโมเลกุลของเลดไอโอไดด์คือ 461 หาไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะมวลโมเลกุลนะครับย้ายกันเลยนะครับเราจะได้มวลนะครับของเลดไอโอไดด์เกิดขึ้นนะครับก็คือย้าย 461 ไปคูณ 0.001 นั่นเองนะครับ ได้คำตอบเป็น 0.461 กรัมครับ เรียบร้อยนะครับได้คำตอบแล้วนะครับ 0.461 กรัมนะครับก็คือเป็นของตัวนี้นะครับเลดไอโอไดด์นั่นเองนะครับ ง่ายมาก